เอาละค่ะไปดูเรื่องเครื่องยนต์ที่สำคัญนะคะที่ภาครัฐเขาพยายามผลักดันก็คือการลงทุนของภาครัฐนี่แหละค่ะโครงการเมกะโปรเจกต์ต่างๆมูลค่า สี่แสนกว่าล้านบาทพูดมานานแล้วนะคะแต่ว่าพอไปดูเม็ดเงินปรากฏว่ายังใช้จ่ายน้อยค่ะภาครัฐเขาก็หวังนะคะว่าจะดันเม็ดเงินตรงนี้มากขึ้นรวมทั้ง จี ดี พี ก็จะเติบโต สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะและวันนี้นะคะหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจร่วมกับสถานีโทรทัศน์ NOW26 ค่ะจัดงานสัมมนาเมกะโปรเจกต์ New Growth Engine New Thailand ค่ะมาพูดคุยถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะเพราะว่ามีคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการกระทรวงคมนาคมค่ะไปร่วมงานด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานสดนะคะกับคุณดวงนภากระษาปณ์เลิศที่สยาม เคมปินสกี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณดวงนภาค่ะ ค่ะคุณดวงนภาสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณดมลำพาคะรัฐบาลประกาศความพร้อมในการลงทุนเมกะโปรเจกต์ สิบเอ็ด โครงการนะคะมูลค่า สี่แสนหกหมื่น ล้านบาทโดยเชื่อว่าโครงการดังกล่าวจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในปีนี้ให้เติบโตได้ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และช่วยฟื้นความเชื่อมั่นภาคเอกชนให้กลับคืนมาได้ค่ะ นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมปาฐกถาพิเศษในงานสัมมนาเมกะโปรเจกต์ New Growth Engine New Thailand ประกาศความพร้อมของรัฐบาลในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งตามยุทธศาสตร์โดยมีโครงการเร่งด่วนทั้งหมด ยี่สิบ โครงการมูลค่าลงทุนที่ประมาณการไว้ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านล้านบาทแต่ขณะนี้ได้มีการคำนวณราคาให้เป็นไปตามคุณภาพมาตรฐานการออกแบบประกอบกับมีการแข่งขันด้านราคาสูงทำให้มูลค่าลงทุนปรับมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทซึ่งจาก ยี่สิบ โครงการได้ผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้ว สิบเอ็ด โครงการเป็นมูลค่า สี่แสนหกหมื่น ล้านบาทอาทิรถไฟฟ้ารถไฟทางคู่และมอเตอร์เวย์โดยคาดว่าการลงทุนก่อสร้างในโครงการดังกล่าวจะช่วยกระตุ้น จี ดี พี ปีนี้อีก ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทั้งปีเศรษฐกิจไทยจะเติบโตได้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่ประมาณการพื้นฐานว่าจะขยายตัวได้ สามเปอร์เซ็นต์ และส่งต่อให้เกิดการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์โดยรอบโครงการไปฟังเสียงคุณอาคมค่ะ
เพราะฉะนั้นมีทั้งโครงการที่อยู่ในระหว่างก่อสร้างโครงการที่อยู่ในระหว่างการประกวดราคานะครับซึ่งโครงการถ้าประกวดราคาแล้วเสร็จในปีนี้นั้นก็จะเริ่มการก่อสร้างในช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้า เพราะฉะนั้นจากเอาเฉพาะ สิบเอ็ด โครงการตรงนี้ก็จะมีส่วนในการที่จะสร้างในเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือการเพิ่ม จี ดี พี นอกเหนือจากที่เป็นการเติบโตตามปกตินะครับเป็นตัวที่เข้ามาเสริม
การกระทรวงคมนาคมระบุด้วยว่าการลงทุนพัฒนาระบบขนส่งนอกจากจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วยังเป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มขีดแข่งขันของการค้าชายแดนที่เติบโตต่อเนื่องเชื่อมต่อการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษและรองรับภาคการท่องเที่ยวไทยซึ่งในระยะต่อไปกระทรวงคมนาคมเตรียมเสนอพัฒนาสนามบินในภูมิภาค ยี่สิบแปด สนามบินทั้งการขยายรันเวย์รองรับเครื่องบินขนาดใหญ่และขยายอาคารผู้โดยสารนอกเหนือจากการพัฒนาสนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิและอุตภเปา ค่ะคุณดวงนภาคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็เชื่อมั่นว่าถ้ามีการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ด้านคมนาคมขนส่งอย่างต่อเนื่องนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เศรษฐกิจไทยจะเติบโตได้ถึง สามจุดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณดวงนภาค่ะ ชัดเจนนะคะว่าตอนนี้นะคะการลงทุนของภาครัฐก็พยายามเดินหน้าค่ะแต่ว่าจะเร่งให้เร็วหน่อยก็จะดีนะคะเนื่องจากเศรษฐกิจไทยรอประเด็นนี้มานานแล้วค่ะถ้าเกิดว่าเงินยังลงไปไม่ถึงผู้ประกอบการหรือว่าประชาชนตรงนี้อาจจะสะดุดได้นะคะสำหรับตัวเลข สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ จี ดี พี เขามองไว้ค่ะคุณมนชัยคุณนิการค่ะ